สวัสดีครับ บักหล้าสิพามาแกงไก่ครับ ใส่หน่อไม้ส้มครับผม มาเฮ็ดกันเลยครับ คั่วพริกครับผม พริก ตะไคร้ ข่าครับ โขลก เป็นไก่บ้านครับ ไก่บ้านลงไปคั่ว ตามด้วยใบมะกรูดฉีกครับ ข่าตะไคร้อีกทีหนึ่งครับผม ใส่ไปเลยครับ คั่วจนให้ไก่มันสุกอะครับ เอา ขั้นตอนนี้เติมปลาร้าลงไปคั่ว ใส่พร้อมกันเลยครับผม มันจะได้เข้าเครื่อง จะได้นัวๆครับ ตามด้วยเกลือครับ หน่อยหนึ่ง คั่วไปเลยครับ บ่ต้องหยอดน้ำนะครับ ขั้นตอนนี้ยังบ่ต้องเติม บ่ต้องเติมน้ำครับผม คั่วจนมันแห้งเลยล่ะ จนไก่ติดกับหม้อเลยครับ คั่วไปเรื่อยๆครับ ไก่เริ่มสุกแล้วครับผม หลังจากคั่วมาสักพักหนึ่งแล้ว ใส่หน่อไม้ส้มเลยครับ หรือหน่อไม้ดอง ใส่ไปเลยครับ หอม เติมน้ำครับ ปิดฝาไว้ครับ สักสิบนาทีก็สุกแล้วครับผม เดี๋ยวค่อยมาปรุงกันครับ นี่ครับ หลังจากต้มมาสักพักหนึ่งแล้ว น่าจะสุกแล้วมั้ง เดี๋ยวมาปรุงกันเลยครับ ใส่ชูรสครับ บ่ใส่หลายครับ ปลาหน่อยหนึ่งครับ ชิมเบิ่งครับบัดนี้ อื้อหือ แซ่บแล้วครับ ใส่ผักเลยครับ ต้นหอมผักชีครับ ขาดแต่ผักอีตู่ บักหล้าลืมผักอีตู่ เลยเอาผักชีลาวใส่แทน เสร็จแล้วครับ มาเด้อครับ หม้อบักใหญ่เลยมาตักเอา นำบักหล้า หมูร้อนๆเลย สด